เข้าวัยดึกแล้วนะก็ยังไม่ลดละความเจ้าชู้นะคะก็จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะอ่อนไหวง่ายโลเลรักสนุก สวัสดีทุกคนค่ะจันพลอยนะคะ วันนี้นะคะจันพลอยก็จะมาแชร์ลายมือของคนเจ้าชู้นะคะลายมือของคนเจ้าชู้เป็นอย่างไรนะคะเส้นไหนที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะเรามาดูกันเลยค่ะ เส้นที่ใช้ในการดูหรือการทำนายนะคะก็คือเส้นใจนะเส้นใจจะบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะมีอุปนิสัยจิตใจและความรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะการอ่านนิสัยของคนนะคะเราจะอ่านจาก ปลายเส้นใจนะคะแต่ถ้าเราจะอ่าน จิตใจและความรู้สึกเราจะอ่านที่ต้นเส้นใจนะคะคนเรามีจิตใจและความรู้สึกต่างกันนะคะเส้นใจก็จะแตกต่างกันไปด้วยลายมือคนเรานะคะเปลี่ยนแปลงได้ตามพฤติกรรมนะคะบางคนเจ้าชู้มากนะคะมีคนรักไม่ซ้ำหน้านะคะคบซ้อนหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะ ระยะหลังนะกลายเป็นคนรักเดียวใจเดียว นะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะหลายคนอาจจะมองว่าเขาสิ้นฤทธิ์เจ้าชู้แล้วนะคะความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะเขาไม่ได้สิ้นฤทธิ์แต่เขาปรับพฤติกรรมนะคะ ลายมือก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะเส้นที่บ่งบอกว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้มันก็จะค่อยลบเลือนและหายไปในที่สุดนะคะ เรามาดูลายมือคนเจ้าชู้กันเลยนะคะ คนเจ้าชู้นะคะเส้นใจของเขานะคะ จะแตกแขนงออกมาเป็นเส้นสั้นๆนะคะทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะเวลาเรามองแล้วเหมือนพู่นะคะ แสดงว่า จิตใจไม่นิ่งนะคะไม่หนักแน่น นะอ่อนไหวง่ายโลเลนะคะ ถ้าฝ่ามือหนานะคะอวบหนาแล้วก็เต็มไปด้วยเนื้อ ก็ยิ่งเป็นคนรักสนุก นะคะชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะถ้าเป็นผู้ชาย เรียกได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ได้เลยนะคะ คนเหล่านี้นะคะถ้าเจอคนถูกใจนะคะก็จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะคนที่มีเส้นใจแบบนี้นะคะถึงจะมีอายุมากนะคะเข้าวัยดึกแล้วนะก็ยังไม่ลดละความเจ้าชู้นะคะ ก็มีให้เห็นอยู่ บ่อยๆในหนังสือพิมพ์นะคะนี่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่แตกต่างกันนะคะก็จะเปลี่ยนคู่บ่อยๆเช่นกันนะคะ บางคนเนี่ยถึงขนาด คบซ้อนหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะ ถ้าฝ่ามือบางนะคะ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้นะก็จะลดลงตามความหนาบางของฝ่ามือนะคะ ใครที่มีแฟนเจ้าชู้นะทุกข์ทรมานมาตลอดแต่ยังอยากให้ความสัมพันธ์คงอยู่นะคะก้าวไปด้วยดีนะอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะอันนี้ก็ต้องคุยกันนะคะเจ้าของฝ่ามือต้อง ปรับพฤติกรรมนะคะลายมือมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเองนะคะเส้นที่บ่งบอกว่า เราเป็นคนเจ้าชู้นะมันก็จะค่อยๆลบเลือนไปนะคะความเจ้าชู้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะวิธีปรับพฤติกรรมก็มีหลายแบบด้วยกันนะคะ อาจารย์พลอยก็ขอแนะนำนะคะ ปรับจิตใจนะคะให้รู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะระงับอารมณ์นะคะหยุด สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะหยุดดื่มหยุดเที่ยวนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นสาเหตุของการนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่ไม่สิ้นสุดนะคะ หรืออาจจะใช้ธรรมะเข้ามาช่วยนะคะปรับจิตใจให้หนักแน่นมั่นคงไม่อ่อนไหวไม่โลเลง่ายนะคะ ลายมือก็จะเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมนะคะเส้นที่บ่งบอกว่าเป็นคนเจ้าชู้นะคะก็จะค่อยลบเลือนหายไปในที่สุดนะคะความเจ้าชู้ก็จะยุติลงนะคะโอเคค่ะขอให้โชคดีมีสุขทุกคน รอดพ้นจากไวรัสโควิดนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามอาจารย์พลอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ